สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับเหรียญตาใน map Piggy ค่ะที่น้องๆร้องขอกันมาเยอะมากๆ ขออนุญาตที่จะแยกคลิปนะคะน้องๆเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดค่ะเลยไม่อยากจะรวมคลิปไม่งั้นมันจะยาวจนเกินไป และเมื่อเช้านะคะพี่แป้งชมได้พาน้องๆนะคะ ไปรับเหรียญตาแล้วนะคะ บอกเลยว่าลงไปทั้งสองคลิปสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ จะได้มีเหรียญตาเพิ่ม ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้เก็บเลยหรือยังมีไม่ถึงสิบเหรียญเนี่ยต้องรีบแล้วนะคะน้องๆไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ทันอีเวนต์เด้อ เมื่อน้องๆนะคะ เข้ามาแล้วเรียบร้อยให้น้องกดด้านซ้ายมือที่เป็นอีเวนต์ The Hunt นะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะพาเรานะคะ warp ไปนะคะ เพื่อไปทำภารกิจนั่นเองให้กด play ได้เลยจ้า เมื่อน้องๆเจอสมุดแล้วนะคะให้น้องๆดูว่าเลขหนึ่งเนี่ยหันไปทางไหนของพี่แป้งหันไปด้านซ้ายนะคะ แล้วให้เราเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้โดยการที่หมุนนะคะ อีพวงมาลัยนี้นะคะ ไปด้านซ้ายคือเลขหนึ่งนั่นเอง จากนั้นนะคะเราต้องหาเลขสองกับเลขสามต่อค่ะ ซึ่งให้น้องๆนะคะ เดินตามพี่แป้งมาแต่บางคนดอกไม่เหมือนพี่แป้งนะคะ และอย่าลืมเก็บกุญแจทองก่อนด้วยนะคะ เพราะเราต้องใช้เปิดประตูไปยังห้องครัวนั่นเองค่ะ เพราะว่าคลีนเนี่ยปริศนาอาจจะอยู่ในนั้น ซึ่งตอนนี้นะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีกระดาษหนึ่ง สอง สามนะคะคือตรงเอียงเอียงใช่ไหมคะ ให้น้องๆจำไว้ด้วยนะคะว่าของตัวเองเป็นอะไร ซึ่งจะไม่เหมือนของพี่แป้งนะคะ แล้วก็จะมีปริศนาคือเลขที่สองของพี่แป้งเนี่ยคือหมุนแบบตรงนะคะ ให้น้องๆเนี่ยมาที่ห้องสมุดค่ะ บนชั้นวางหนังสือเนี่ยจะมีสมุดที่เป็นแบบเอียงนะคะ แบบนอนแล้วก็แบบตรง อย่างของพี่แป้งเป็นตรงเอียงเอียง คือให้พี่แป้งเนี่ยคลิกตรงแล้วก็กดเอียงเอียงนะคะ ที่สมุดเนี่ยสองทีถ้าน้องเป็นแนวนอนก็กดแนวนอนนะคะ กดตรงก็เป็นแนวตรงค่ะ แล้วประตูจะเปิดออกให้เข้ามาเอาปริศนาอันที่สามของพี่แป้งคือหมุนซ้าย จากนั้นพอเราได้คำตอบแล้วเรียบร้อยนะ ให้เรานำกลับไปใส่ไอ้ตรงที่มันหมุนพวงมาลัยเหมือนเดิมคืออันที่สองแบบตรง อันที่สามเนี่ยคือหมุนซ้ายนั่นเอง มันก็จะขึ้นเขียวสามจุดแบบนี้นะคะน้องๆแปลว่าเราแก้ปริศนาเสร็จแล้ว จากนั้นให้น้องไปตามหาตัวเลขที่หายไป ซึ่งจะมีกระดาษปริศนาคือ x y z ให้น้องนำตัวเลขนะคะ มากดนะคะ ให้น้องเดินตามหากระดาษนะคะ ที่มีลักษณะแบบนี้อย่างของพี่แป้งเนี่ย Z คือตัวเลขหกนั่นเอง ให้จำแค่เลขตัวที่ใหญ่นะคะน้องๆจำเลขที่ใหญ่ที่สุดของกระดาษไว้แล้วก็นำมาใส่ก็กดเลขหกตามที่พี่แป้งได้หากน้องๆได้เลขอื่นก็ใส่เลขอื่นนะคะ ที่ตัวเองได้มา จากนั้นให้น้องๆนะคะ ไปที่ห้องครัวที่เป็นห้องแห่งความลับนะคะ และสับสวิตช์ขึ้นให้บันไดเนี่ยมันเปิดออกเราเนี่ยจะได้ขึ้นไปด้านบนนั่นเอง เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเข้าไปในห้องนี้นะคะน้องๆจะมีปริศนาอยู่อย่างตัวเอกของพี่แป้งเลขเก้าใหญ่ที่สุดก็จำไว้ จากนั้นหยิบกุญแจสีฟ้าขึ้นมาค่ะ เดินออกมานะคะน้องๆด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีประตูที่เป็นใช้กุญแจสีฟ้าอยู่ให้เปิดเข้าไปค่ะ แล้วก็จะมีปริศนาที่เป็นตัว Y ตัวสุดท้ายนะคะ ของพี่แป้งเนี่ยเลขเก้าตัวใหญ่สุดก็จะนำลงไปใส่ด้านล่างเหมือนเดิม ก็เดินตรงมานะคะ แล้วจำของตัวเองให้ได้ด้วยนะคะ เลขน้องๆกับของพี่แป้งจะไม่เหมือนกัน แล้วใส่ตัวเลขที่เราได้มาเนี่ยให้ถูกต้องนะคะน้องๆจากนั้นมันจะวาร์ปเราไปอีกที่หนึ่งซึ่งครั้งนี้มันจะยากกว่าครั้งที่แล้วนะคะน้องๆแล้วก็บอกเลยว่าต้องดูเวลาด้วยนะคะ อย่าให้เวลาหมดก่อนไม่งั้นจะไม่ผ่านค่ะ ให้น้องๆนะคะ เดินตามหานะคะ ปุ่มสีฟ้านะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เรากด มันจะมีสะพานให้เราข้ามไปเมื่อเรากดแล้ว จากนั้นให้น้องๆนะคะ ข้ามสะพานนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพื่อเราจะหาปุ่มสีฟ้าที่อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้เรามีสะพานข้ามไป แล้วต้องระวังปีศาจด้วยนะคะ พยายามหลบไอ้ตาสีแดงๆนะคะน้องๆมันมองเห็นเราจะทำให้ปีศาจเนี่ยไล่เรานั่นเอง แล้วน้องๆนะคะ เดินตามพี่แป้งมานะคะ จะเห็นว่าเราต้องหากุญแจเพื่อเปิดประตูนะคะ แล้วเราก็ต้องตามหากุญแจสีแดงแล้วหยิบมันมาแล้วนำไปไขนะคะ ประตูที่เป็นกุญแจสีแดงแบบนี้นะคะน้องๆเพื่อเข้ามาแล้วเรียบร้อยก็ต้องหยิบกุญแจต่อไปนะคะ คือกุญแจลิฟต์เราจะต้องไปไขปริศนาที่ลิฟต์นะคะ ให้น้องจำแค่สีก็พอกับเลขตัวหลังของลิฟต์อย่างของพี่แป้งเนี่ย X สีเขียวเลขเจ็ดค่ะ เราจะต้องไปเดินหานะคะน้องลิฟต์อันต่อไปนะคะ เพื่อทำการไขปริศนานั่นเอง อย่างอันนี้นะคะเป็นตัว X สีแดงนะคะน้องๆแล้วก็จำเลขข้างหลังว่าอย่างของพี่แป้งคือเลขสี่แน่นอนว่าของพี่แป้งกับของน้องเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ พี่แป้งแค่แสดงวิธีการเล่นให้ดูว่าน้องๆจำแค่สีนะคะ แล้วก็ตัวเลขด้านหลัง จากนั้นให้เดินหาลิฟต์ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะน้องๆแล้วทำการหยิบกุญแจสีเขียวมา ของพี่แป้งเนี่ยเป็นเลขสองสีน้ำเงินนะคะน้องๆให้จำของตัวเองด้วยล่ะ จากนั้นให้เรานะคะไปที่เราต้องแก้ปริศนานะคะน้องๆซึ่งให้น้องๆเดินตามพี่แป้งมาได้เลย อย่าลืมนะคะหยิบกุญแจสีเขียวมาด้วยให้เราเดินตรงสะพานสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เพราะเรานะคะจะต้องไปประตูนะคะที่มีกุญแจสีเขียวแบบนี้แล้วเข้าไปค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องที่เราต้องไขปริศนาตัวเลขที่เราได้มาทั้งหมดอย่างสีเขียวเลขเจ็ดสีน้ำเงินเลขสองสีแดงเลขสี่ค่ะ ตัวเองก็ต้องจำด้วยนะคะ แล้วกดให้ถูกต้องนะคะน้องๆ เมื่อประตูเปิดเราจะได้เหรียญตาทันทีเลย แต่อย่าให้เวลาหมดก่อนนะจะต้องเริ่มใหม่ บอกแล้วว่า map Piggy เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ ต้องมีคนแบกสักคนนะคะชวนเพื่อนมาเล่นเยอะๆแล้วเล่นไปพร้อมๆกัน แล้วช่วยกันจำนะคะน้องๆจะได้ผ่านไปง่ายๆค่ะ ยังไงก็อยากให้น้องๆนะคะ ช่วยกันนะคะคอมเมนต์และกดไลค์เป็นกำลังใจพี่แป้งเยอะๆนะคะ